เพราะนั้นการรู้ลมหายใจเข้าออกเนี่ยจิตรู้ลมเนี่ยพลิกไปได้สี่มุมโยมโฟกัสไปที่ลมหายใจจะเป็นกายานุปัสนาและทำอันเดียวก็หลุดพ้นได้ไม่ต้องวิ่งไปทำเวทนาจิตตาธรรมาก็ได้นะพระศาสดาอธิบายเองเลยว่ารู้ลมหายใจเข้าออกสติปัฏฐานกายาบริบูรณ์ยังไงโพชฌงบริบูรณ์ยังไงวิมุตต์เกิดขึ้นได้ยังไงแล้วย้อนกลับมาอธิบายใหม่นะ เธอรู้ลมหายใจนะและถ้าเธอพลิกมุมไปว่าการทำในใจเป็นอย่างดีต่อลมหายใจเข้าและลมหายใจออกนั้นเป็นเวทนาอันหนึ่งในเวทนาทั้งหลายเพราะเหตุนั้นในเรื่องนี้พลิกสุนั้นย่อมชื่อว่าเป็นผู้ตามเห็นเวทนาในเวทนาทั้งหลายอยู่เป็นประจำเห็นเวทนาในเวทนาอธิบายด้วยลมหายใจอีกแล้วเห็นไหม แล้วก็อธิบายต่อไปถึงสติปัฏฐานบ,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 บริบูรณ์โพชฌงค์บริบูรณ์วิมุตติบริบูรณ์แล้วพระศาสดาย้อนกลับมาอธิบายลมหายใจใหม่ว่าถ้าเธอพลิกไปดูมุมของรู้พร้อมเฉพาะซึ่งจิตถ้าเธอเห็นว่าจิตเธอกําลังรู้ลมนี่เป็นจิตตานุปัสสนาพระองค์ใช้บทพัน,นะว่าเราไม่กล่าวนะอาณาปานสติว่าเป็นสิ่งที่มีได้ แกผู้มีสติอันลืมหลงไม่มีสัมปชัญญะเพราะเหตุนั้นในเรื่องนี้ภิกษุนั้นย่อมชื่อว่าเป็นผู้ตามเห็นจิตในจิตอยู่เป็นประจำดูจิตดูอย่างนี้เห็นนะเพราะฉะนั้นถ้าโยมไปคิดอยู่โยมจะรู้รู้จักจิตไหมไม่รู้จกักโยมจะรู้จักแต่ผู้คิดไม่รู้จักผู้รู้ที่รู้ลมอยู่เฉยๆเห็นนะนี่เป็นเหตุผลง่ายๆทําไมพุญเจ้าไม่เคยสอนคาบริกรรมเพราะโยมจะไม่รู้จักผู้รู้นะ สาวกมาแต่งเองเรื่องคําบริกรรมเนี่ยมาแต่งกันเองนะในยุคหลังๆเพราะนั้นถ้าโยมเห็นว่าผู้รู้ฉันกําลังรู้ลมนี่เป็นจิตตานุปัสนาและเธอกําลังทําความเพียรเผากิเลสแต่ถ้าใครเห็นความไม่เที่ยงจางคลายดับไม่เหลือสลัดคืนจิตที่กําลังรู้ลมแปลเปลี่ยนฟับ,บปับไปไปเกิดตรงนั้นดับตรงนี้เกิดตรงนี้ดับตรงนี้เกิดตร,ตรงนั้นคนนี้จะเป็น ธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐานเห็นความไม่เที่ยงจางไกลดับไม่เหลือสลัดคืน